สำหรับแบบนี้ก็มีบางส่วนที่เป็นทองคำนะครับด้ามไม่ใช่ตรงที่เหน็บกระเป๋าตรงนี้ไม่ใช่นะครับมันจะอยู่ตรงนี้ครับคือทองคำครับเป็นทองคำ สิบสี่ เค ส่วนมากจะเป็น สิบสี่ เค นะครับสำหรับทองคำตรงนี้มีทั้งสีขาวและสีเหลืองนะครับทองคำขาวหรือว่าทองขาวและทองคำต่างกันยังไงครับสำหรับทองคำคือทองคำทั่วไปที่ขายตามร้านทั่วไปหรือที่คุณรู้จักเรียกว่าทองคำครับส่วนทองขาวก็จะเป็นทองคำแต่ทำให้เป็นสีขาวส่วนทองคำขาวคือแพลทินัมนะครับเราไม่ได้รับซื้อนะครับสำหรับทองคำขาวแต่ถ้าเป็นทองขาวและทองคำเรารับซื้อเพราะว่าเราเช็คเปอร์เซ็นต์ขึ้นเหมือนทองคำทั่วไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูเลยว่าตรงนี้จะ หนักเท่าไหร่แล้วหลอมขายจะได้เท่าไหร่ส่วนคุ้มไม่คุ้มอยู่ที่เจ้าของปากกานะครับเพราะว่าเราได้มีการถามไถ่แล้วเขาสั่งหลอมเราก็หลอมนะครับเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าตรงนี้จะเป็นทองอยู่กี่กรัมแล้วเป็นทองกี่เปอร์เซ็นต์เราไปแกะพร้อมกันเลยครับเรามาแกะกันเลยครับว่าตรงนี้หนักเท่าไหร่ครับเขาสั่งหลอมเราก็หลอมครับเดี๋ยวเราไปลุ้นพร้อมกันเลยว่า จะมีน้ำหนักเท่าไหร่สำหรับปลายปากกาทองคำแบบนี้แล้วจะขายได้เท่าไหร่ส่วนคุ้มมันไม่คุ้มหรอกครับแต่ว่าถ้าไม่ได้ใช้งานเขาก็เลือกที่จะมาหลอมขายนะครับโอเคครับคุ้มไม่คุ้มเราอย่าไปตัดสินใจแทนเขาให้เขาตัดสินใจเองแล้วกันครับว่าคุ้มหรือเปล่าครับ อันนี้ถือว่าด้ามแรกนะครับที่แกะครับสำหรับการหลอมในปลายปากกาทองคำนะครับผมก็ไม่ค่อยได้แกะเท่าไหร่ครับแบบนี้ครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เจอเท่าไหร่ครับแต่ก็อันนี้ถือว่าสองสามอันแล้วครับอันนี้ครับแกะมันเต็มที่ไปเลยครับนี่ <laughs> แกะแบบไม่ใช้งานเลยมึง เอ้าไงต้องไปหลอมอยู่แล้วอย่าอย่าซีเรียสครับแกะเลยครับนี่นี่ แกะเลยเดี๋ยวจะจิ้มตูดมึงให้
แหลมๆเงี้ย
อืมแหลมๆเนี่ยจิ้มให้อ้าวหักปลายหักครับเดี๋ยวเอาปลายออกสักหน่อยครับหักได้ไงตรงนี้เดี๋ยวเอาออกสักหน่อยครับมีแค่ตรงนี้ครับเดี๋ยวเราขอเวลาเอาตรงนี้ออกสักหน่อยนะครับ ทำไมอีกน้อยเดียวก็ไม่ได้เหรอ แหม เอ๊ะลองจี้เลยไหมเท ไฟจี้เลยไหมเปล่ามันจะออก นี่นี่จี้เลย เอาที่แท้ติดกาวไว้เดี๋ยวเพราะคุณไม่บอกผมเลย <laughs> เราไปดูน้ำหนักพร้อมกันเลยครับว่าหมดนี่หนักเท่าไหร่จะได้ถึง หนึ่งพัน บาทหรือเปล่าตามไปพร้อมกันเลยนะครับ โอเคครับเราไปดูน้ำหนักกันเลยครับนี่ครับมีอยู่หนึ่งชิ้นกับอีกหนึ่งหน่อยนะครับหนึ่งชิ้นกับอีกหนึ่งหน่อยครับเราไปดูพร้อมกันเลยว่าหนักเท่าไหร่นะครับมาดูน้ำหนักพร้อมเลยครับว่าหนักเท่าไหร่ครับหนึ่งชิ้นกับอีกหนึ่งหน่อยนะครับ หนักอยู่ที่ สี่ร้อยแปดสิบมิลเราไปหลอมพร้อมกันเลยครับ หนึ่งพัน ไม่มาครับได้แค่หลักร้อยไปกันเลยครับ เรามาหลอมไปเพราะครับมีบางคนถามว่าเวลามาเป็นก้อนทำไมต้องหลอมครับเราจะหลอมดูนะครับเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสิ่งอะไรที่อยู่ข้างในครับทุกอย่างล้วนแต่มีมิจฉาชีพนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องหลอมและเช็คให้แน่ใจว่ามีอะไรอยู่ในก้อนทองก้อนนั้นหรือเปล่าครับเพราะว่าหลอมมาแล้วเราก็ต้องหลอมครับนอกจากชิ้นไหนที่เราแน่ใจนะครับเราจะเช็คให้ละเอียดที่สุดครับเพื่อให้ได้ความ เรื่องความอะไรครับคือให้ ให้ผู้ไม่ถูกแล้ว
เพราะหลอมความได้ได้ความสมบูรณ์ได้
ไม่ใช่เพื่อ เพื่อความปลอดภัยของเราเองนะครับเราจะได้รู้ว่าเราไม่ได้ซื้อของที่ปลอมเข้าครับถ้ามันมีของยัดอยู่ข้างในเราก็อาจจะขาดทุนในการซื้อได้ครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าคุณจะหลอมมาแล้วหรือว่ายังไม่หลอมผมก็จะหลอมใหม่ทั้งหมดนะครับ
อ๋อ
โอเคเดี๋ยวเราไปดูเลยว่าก้อนนี้จะทำเงินได้เท่าไหร่ถึงแปดร้อยบาทหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปลุ้นและไปดูพร้อมกันเลยครับ อุ้ยอุ้ยนี่ครับดูจากสีแล้วก็น่าจะอยู่ที่ ห้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ เหมือนเดิมนะครับ ไปกันเลยครับ ก่อนที่เราจะไปสรุปราคาว่าปลายปากกาด้ามนี้ขายได้เท่าไหร่เรามาดูความสำคัญของกระดาษใบนี้ว่าทำไมถึงสำคัญที่สุดในคอนเทนต์ครับเพราะว่ามันมีเวลาวันที่แล้วเวลาแล้วก็เดือนบอกนะครับว่าทองหรือว่า เงินที่เราคิดให้เป็นเวลาเท่าไหร่แล้ววันที่เท่าไหร่ครับสำหรับอันนี้ถ่ายตอนห้าโมงเย็นสามนาทีนะครับวันที่สิบเก้าเดือนหนึ่ง สองพันห้าร้อยยี่สิบห้านะครับสำหรับปลายปากกานี้หลอมแล้วเหลือ ศูนย์จุดสี่แปด ได้กำละ หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสอง บาทยอดรวมคือแปดร้อยสองบาทหักของผมแล้วเหลือเจ็ดร้อยสี่สิบหกบาทเปอร์เซ็นต์ที่เช็คได้คือ ห้าสิบแปดจุดเจ็ดศูนย์ ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์ที่มาตรฐานมากครับมาตรฐาน สิบสี่ เค ครับคือ ห้าสิบแปดจุดห้า ครับขอบคุณทุกการมาทำให้ผมก้าวต่อไปได้อย่างมั่นใจขอให้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นปีที่ดีที่สุดของทุกคนสวัสดีครับ